ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึง 10 อันดับสิ่งมีชีวิตที่ตายยากนะครับ อันดับ 10 กุ้งมังกร เป็นสัตว์ที่มีการเติบโตและเพิ่มขนาดตามอายุของมันอย่างไม่มีจำกัด มันสามารถดำรงชีวิตได้มากกว่า100 ปี ด้วยน้ำหนักถึง 20 กิโล ทางนี้มันจะตายได้จากการที่สลัด หรือสลายก็โครงร่างที่เป็นเปลือกแข็งที่หุ้มมันไว้ อันดับ 9 เต่า เต่าเป็นสัตว์ที่มีอายุกว่า100 ปี และความแตกต่างที่ไม่เหมือนกับสัตว์ชนิดอื่น ก็คืออวัยวะของพวกมันจะไม่มีการเสื่อมสลาย อันดับ 8 โรติเฟอร์ สัตว์สายพันธุ์นี้อาศัยอยู่ได้โดยการขโมย DNA ของสัตว์ตัวอื่น 500 สายพันธุ์ โรติเฟอร์สามารถมีชีวิตอยู่ได้ถึง 9 ปี แม้ไม่มีน้ำ และมันสามารถทนทานต่อรังสีได้มากกว่ามนุษย์ถึง100 เท่า อันดับ 7 พารานาเรีย เป็นหนึ่งในตระกูลหนอนที่ยืดชีวิตตัวเองได้ด้วยการสร้างเอนไซม์ที่ถูกกัดกร่อนในช่วงจังหวะที่มีการสร้าง DNA ขึ้นใหม่ การดำเนินชีวิตใหม่ของมันสามารถทำได้ แม้ว่าตัวมันจะถูกตัดและมันสามารถสร้างจากส่วนหัวของตัวมันเองขึ้นมาใหม่ได้ อันดับ 6 ฉลามกรีนแลนด์ อายุของฉลามกรีนแลนด์มีมากกว่า 200 ปี และฉลามชนิดนี้เป็นสัตว์เพียงชนิดเดียวที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ในบริเวณที่มีอุณหภูมิหนาวจัดได้ตลอดปี อันดับ 5 วาฬหัวธนู เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีอายุยืนยาวที่สุดและนานสูงสุดประมาณ 211 ปี ในปี 2007 วาฬชนิดนี้ถูกเกี่ยวที่ชั้นไขมันของตัวมันด้วยฉมวก แต่มันก็สามารถทนอยู่ได้มากกว่า 130 ปี อันดับ 4 หอย เมื่อปี 2006 พบว่าอายุของสัตว์ที่ยืนยาวที่สุดในโลกคือหอยที่มีอายุถึง 507 ปี และพวกมันตายจากการที่นักวิทยาศาสตร์เอามันมาทำการวิจัย พวกมันจะมีการสับเปลี่ยนทดแทนเซลล์อย่างช้าๆ ซึ่งจะเป็นช่วงที่มีการเจริญเติบโตของพวกมัน และจะคงสภาพเดิมไว้ราว 150 ปี อันดับ 3 ฟองน้ำ สิ่งมีชีวิตที่รู้จักกันในชื่อฟองน้ำ พวกมันสามารถใช้ชีวิตอยู่ได้สูงสุดถึง 15,000 ปี เราสามารถนำมาวิเคราะห์ช่วงอายุของมันได้จากน้ำที่สะสมอยู่ภายในตัวของฟองน้ำ อันดับ 2 หมีน้ำ ความอึดและทนของสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ มันจะหยุดการสร้างและสลายระบบภายในเมื่อมันอยู่ในภาวะอันตราย และการทำงานจะกลับมาปกติเมื่อมันรู้สึกว่าปลอดภัยและแน่นอนที่สุดมันสามารถอยู่ได้ในทุกสภาวะ ทั้งทนต่อความร้อน ทนต่อความเย็น และพื้นที่ที่เป็นสุญญากาศ อันดับ 1 แมงกะพรุน เรารู้จักสัตว์ชนิดนี้ในชื่อว่าแมงกะพรุนอมตะ สิ่งมีชีวิตชนิดเล็กนี้สามารถย้อนการเจริญเติบโตได้ คือสามารถเปลี่ยนแปลงเซลล์จากเซลล์ที่เจริญเติบโตเต็มวัย และย้อนกลับไปสู่เซลล์เริ่มต้นที่ยังไม่เจริญเติบโตได้ ก็ขอจบคลิป10อันดับสิ่งมีชีวิตที่ตายยากที่ไวที่สุดไว้เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าเกิดชอบใจก็ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา